ยังจำกันได้ไหมครับ นักเตะคนแรกที่โอเล่ กุนนาร์ โซลชาเซ็นสัญญาเข้าร่วมทัพปีศาจแดง ในช่วงซัมเมอร์ปี 2019 ด้วยค่าตัว 15 ล้านปอนด์ทั้งที่นักเตะยังไม่เคยสัมผัสเกมพรีเมียร์ลีกเลยสักนัด โดยเจ้าตัวประเดิมสนามนัดแรกก็ทำประตูใส่เชลซีได้ทันที แต่อย่างไรก็ตามด้วยอายุยังน้อยบวกกับการอยู่ในทีมใหญ่ เจ้าตัวไม่สามารถเบียดตัวจริงได้ถาวรอยู่กับทีมเพียง 2 ฤดูกาลลงสนามไป 74 นัดยิงได้ 9 ประตู 9 แอสซิสต์ก่อนจะถูกปล่อยให้ลีดส์ยูไนเต็ดด้วยค่าตัว 25 ล้านปอนด์ ปัจจุบันอยู่กับลีดส์เป็นปีที่ 4 และกำลังทำผลงานในแชมเปี้ยนชิพได้อย่างยอดเยี่ยม ยิงไปแล้ว 10 ประตู 9 แอสซิสต์จาก 29 นัด อยู่อันดับ 3 ของนักเตะที่มีส่วนร่วมประตูได้มากที่สุดของลีก โดยนับตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์เป็นต้นมาด้วยฟอร์มอันร้อนแรงแบบสุดขีด ยิงไป 3 แอสซิสต์ไป 5 แดเนียล เจมส์ ปีกชาวเวลส์วัย 27 ปี อีกหนึ่งตัวรุกคนสำคัญของลีดส์ยูไนเต็ด ออกจากผีได้ดีทุกคน ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกันด้วยนะครับ